กฎหมายที่ทำคนไทยทุกระทม กดขี่โถม ทับถมด้วยความงมงายจงยกเลิกความงมงายประเทศนี้ต้องหยุดความงมงาย เพราะเรารัก ศรัทธาใน ความเป็นคน เพราะเรารักศรัทธาในความเป็นคน รักเหตุผล กระบวนทัศน์ที่โปร่งใส รักเหตุผลกระบวนทัศน์ที่โปร่งใส รักในโลกเสรีประชาธิปไตย รักในโลกเสรีประชาธิปไตย และสุดท้ายที่ต้องสู้ก็เพราะว่าเรารักกัน เรารักกัน เรารักกันยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง ประชาชนจงเจริญ นักโทษทางการเมืองต้องปลดปล่อย หนึ่งหนึ่งสองต้องหมดไปจากแผ่นดินไทย
ก็